Nissan Almera นะครับ มีปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ รีโมทกดล็อกกดเปิดได้นะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่ารถไม่มีอาการตอบสนองนะครับ หน้าปัดมืด มีไฟ key สีส้มขึ้นโชว์ค้างนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อรถตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ หลังจากใช้เครื่องสแกนตรวจเช็ควิเคราะห์ปัญหานะครับ มีโค้ดสีแดงขึ้นแสดงว่ามีอุปกรณ์เสียนะครับ แล้วก็ได้ทำการรื้อรถ ตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ให้ลูกค้านะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทครับ มาบริการถึงที่นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ แก้ไขเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบไม่มีโค้ดสีแดงขึ้นแล้วนะครับ รีโมทก็ใช้งานได้นะครับ ล็อกเปิด เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ คันนี้จอดค่อนข้างนานนะครับ มีปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ รีโมทกดล็อกกดเปิดได้นะครับ กดปุ่มสตาร์ทหน้าปัดมืดไฟ key ขึ้นโชว์ มีไฟรูปรถสีแดงกระพริบหรือบางคันนะครับ กดปุ่มแล้วหน้าปัดไฟขึ้นครบหมดแต่ไม่ติดก็แก้ไขได้นะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ถึงบ้านนะครับ